แต่จากนั้นโลกก็จะหายขาด ว่างจากพระพุทธศาสนาไป จนกว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปมาตรัสรู้ มาประกาศพระธรรมคำสอนให้แก่สัตว์โลกอีกรอบหนึ่ง นี่แหละคือเรื่องของหน้าที่หรืองานที่พระเจ้าทรงมอบให้กับพวกเราทำไว้ ให้รีบทำเสียบัดนี้อย่าประมาทอย่าไปคิดว่าเราจะอยู่ไปถึงแปดสิบเก้าสิบปี ถ้าเราคิดอย่างนี้เราทุกวันเราก็จะไม่ปฏิบัติกันไม่ศึกษากันเราพรุ่งนี้เราก็จะคิดแบบนี้ มะรืนนี้เราก็จะคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่งคิดว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่อยู่ก็ได้ ไม่มีใครรู้อนาคตว่าจะเป็นจะตายหรือไม่อย่างไร ถ้าคิดอย่างนี้ตอนนี้มีเวลาให้รีบปฏิบัติเถิด อย่างน้อย ก็เริ่มต้นที่วันพระนี่แหละ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็หยุดทำงานทำการหา หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง มา ทำหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมายไว้ให้ดีกว่า ถ้าได้เริ่มทำแล้วมันก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆก็จะสามารถรักษาศีลได้มากขึ้นทำบุญได้มากขึ้นภาวนาได้มากขึ้นไปตามลำดับ แล้วเดี๋ยวก็สามารถทำได้เต็มร้อย พอทำได้เต็มร้อยแล้วก็จะได้ผลเต็มร้อย คือได้หลุดพ้นจากความทุกข์ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถนำเอาความรู้นี้ไปเผยแผ่สั่งสอนให้กับผู้อื่นได้อีกต่อไป